สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยไทยช่องเจ็ดสีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวย ช่องเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็จะมา บอกมวย มาแทนมวยถอนของมวยรอบปูนเสือนะครับ มวยที่ชกไม่ดีหรือว่า แพ้น็อก แล้วก็ขาด เกินไปนะครับ เขายกออกไปสามตัวนะครับ ก็มีมาแทนนะครับ มีตัวที่หนึ่งนะครับ จากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ มาแทนไม้เรียวท่าแช่ยาสัตว์นะครับ ก้องเมืองไทยสพงษ์อมรนะครับ มาแทนบรรลือศักดิ์เล็กนะครับ เพชรเดชะโสเดชพันธ์นะครับ มาแทนเจ้าเจริญดวงบูรณามวยไทยนะครับ สามตัวนี้ผมคิดไว้แล้วครับว่าต้องโดนยกออกแน่นอน เพราะว่า เป็นมวยที่ไม่เก่งแล้วก็ฝีมือไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ สู้ต่อไปครับ โอกาสหน้ายังมีนะครับ มวยที่ตกมวยรอบไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งนะครับ พัฒนาได้นะครับ ครับมา เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยช่องเจ็ดสี แล้วก็ฟอร์มหลังนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คู่ที่หนึ่งพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ <coughs> พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เป็นเด็กหนุ่มมาจากบุรีรัมย์นะครับ ฝีมือครบเครื่องวงนอกได้วงในดีนะครับ เก่าเกมนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะน็อกเพชรเสกสรรทุ่งปานันยางทอง แพ้คะแนนเพชรพิชิต ชัย นายกเอท่าสารานะครับ พบกับคู่ปรับเก่านะครับ สมิงทองหรือว่าเจ้าเพชรสมหมายตุลาสิบหนึ่งเก้านะครับ ก็เคยชนะน็อกมานะครับสำหรับเจ้าพยัคฆ์มังกร วันนี้เปิดโอกาสให้รุ่นน้องได้แก้มือล้างตานะครับ เจ้าสมิงทองเป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดอุบลนะครับ เป็นมวยเข่าเปิดเกมนะครับ ฟอร์มหลังมีแพ้น็อกมัง พยัคฆ์มังกรตัวนี้แหละครับ แล้วก็มีชนะคะแนน เหล็กกล้าโต้งตลิ่งชันนะครับ มวยคู่นี้นะครับ เบียดเสียดสีไปแล้วกระดูกการพันมวยของเจ้าพยัคฆ์มังกร ผมคิดว่าเอาอยู่นะครับ คู่นี้ผมฟันธงไปที่พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันนะครับ จะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับ ส่วนคู่ที่สองครับ เป็นมวย จากสายเพชรยินดีนะครับ วันนี้มาชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกละมั้งครับ เจ้ายอดศิลปะรถสวยจ่าเจต พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เป็นเด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์นะครับผมอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับศอกคมนะครับ ฟอร์มหลังมีแพ้นิโรธ สบุญยฤทธิ์ แพ้คะแนนเพชรสองเลราวัยมวยไทย พบกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ก็บากหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ เป็นมวยจังหวัดสุรินทร์ครับครบเครื่องนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนวิริธิชัย ปอพิรพัฒน์ มีแพ้คะแนนทองลำพูน ไม้หมอนฟอเรสนะครับ มวยคู่นี้นะครับผมมองไปที่ก้องสุรินทร์วันที่ชกกับทองลำพูนโอ้โหไม่ได้เรื่องแล้วครับผม วงนอกก็แพ้วงในก็แพ้ช้ากว่าแล้วก็อาวุธเบากว่านะครับ พอมาสู้กับยอดศิลปะผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยยอดศิลปะน่าจะเอาอยู่นะครับ มวยคู่นี้นะครับ ผมมองไปที่ยอดศิลปะ จะสอนมวยรุ่นน้องเลยนะครับวันนี้ผมให้ทีเด็ดไปที่ยอดศิลปะนะครับ คู่รองครับสำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีตพงศ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จังหวัดบุรีรัมย์เข่าในเหนียวแน่นศอกคมฟอร์มสดมากๆห้าฟอร์มหลังชนะรวดนะครับสำราญสิงห์พบกับชาเวียโสเตชพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นมวยจากสเปนนะครับเตะต่อยหนัก ศอกคมนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะน็อกดาบดำชนะคะแนน โอมาเอลฮาราบีนะครับ ที่ลุมพินีนะครับ มวยตัวนี้นะครับชาเวียเขาชกแต่สามยกนะครับ ส่วนเจ้าสำราญสิงห์ชกห้ายกประจำนะครับถ้าต้นๆไม่หล่นไม่ นับก่อนเนี่ย สำราญสิงห์ดีกว่านะครับผมชอบไปที่สำราญสิงห์ศิษย์นายกทวีตพงศ์นะครับ คู่เอกนะครับ เป็นมวยเก่าเก่าเกมด้วยกันทั้งคู่นะครับมุมแดงหยกพลันชัย หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์อายุยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรจังหวัดนครศรีนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ สาไอฟอร์มหลังมีชนะรุ่งแสงตะวัน แพ้ฟุกน้อย พบกับรุ่งแสงตะวันนะครับรุ่งแสงตะวัน อายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนหยกแล้วก็แพ้น็อก แบ็กแมน เพชรเจ็ดเพชรนะครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วสามครั้งนะครับเป็น เจ้ารุ้งแสงตะวันชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ คู่นี้ หน้าเสือน่าจะอยู่ที่เจ้าหยกพลันชัยนะครับแต่ว่า ความเป็นมวยเก่าเกมเจ้ารุ้งแสงตะวันจะดีกว่าแล้วก็ จะแพ้ก็คือเบียดท้ายๆนะครับ คู่นี้นะครับผมมองไปที่หน้าเสือนะครับผมเข้าไปที่หยกนะครับก็แต่งตัวเอานะครับ ทวนนะครับทวนคู่มวยช่องเจ็ดสีนะครับผมชอบนะครับชอบไปที่คู่ที่หนึ่งพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวัน คู่ที่สองยอดศิลปะรถสวยจ่าเจต คู่ที่สาม สำราญสิงห์ ศิษย์นายกทวีตพงศ์คู่ที่สี่หยกพลันชัยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันครับขอบคุณมากครับ